นี่คือร้านลับๆในหมู่บ้านสัมมากรที่ได้ไปทานมาเมื่อไม่นานมานี้ แต่ละเมนูคือไม่ได้เพียงแค่น่า eat เท่านั้น เพราะมันอร่อยมากจนอยากให้โลกรับรู้เลยล่ะ พวกเราเก่งจังขอพาทุกคนมาร้าน Caramella House เป็นร้านอาหารเล็กๆ ที่ตั้งอยู่ในหมู่บ้านสัมมากรซอย C1 บรรยากาศภายในร้านโฮมมี่โฮมใจมาก มีทั้งที่นั่งโซนด้านนอก และโซนห้องแอร์เย็นฉ่ำเมนูอาหารที่นี่ก็ค่อนข้างหลากหลายมาก พวกเราก็เลยเลือกสั่งมากันอย่างละนิดอย่างละหน่อย เริ่มต้นที่เมนูเรียกน้ำย่อยอย่างสลัดไข่กุ้ง ซึ่งตัวน้ำสลัดจะเป็นสูตรโฮมเมดของทางร้านรสเปรี้ยวกลมกล่อมเข้ากันมาก ต่อด้วยเมนูนี้ใครได้มาต้องสั่ง Most Wanted Burger ที่มาแบบจัดเต็มทุกองค์ประกอบ ทั้งเนื้อวัว เบคอน ผักไข่ดาว และซอสฉ่ำๆด้านในแถมยังมีเครื่องเคียงอย่างมันฝรั่งทอดให้ได้ทานด้วย ชอบสุดๆส่วนจานนี้ข้าวผัดเสือโหย หรือข้าวผัดมันเนื้อ ราดน้ำจิ้มแจ่ว อร่อยแซ่บอย่าบอกใคร และจานนี้ Truffle Fettuccine and Mushroom ที่ตัวไส้เฟตตูชินี่ทำออกมาได้เหนียวนุ่มมากๆ ยิ่งคลุกเคล้าเข้ากับรสชาติมันเค็มนัวของทรัฟเฟิลชีสและเบคอนคือฟินอาอยากขอเบิ้ลอีกจานเลย ปิดท้ายด้วยของหวานอย่างไอศครีม ที่มีให้เลือกทานถึง 25 รสชาติ พวกเราเลยเลือกทานเป็นรสเฟอเรโรเสิร์ฟมาพร้อมกับวาฟเฟิลกล้วยและน้ำผึ้ง ตัววาฟเฟิลเป็นสูตรโฮมเมดกรอบนอกนุ่มใน เวลาทานก็ไม่ต้องคิดอะไรมาก แค่เอาทุกอย่างมาอยู่ในคำเดียวกันก็เป็นอันใช้ได้ เป็นการจบมื้อที่ดีสุดๆเลยล่ะ ใครที่กำลังมองหาร้านอาหารอร่อยๆพร้อมบรรยากาศสุดโฮมมี่ ก็แวะมากันได้ที่ร้าน Caramella House เปิดทำการทุกวันตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 3 ทุ่มเลยจ้า